มาแล้วครับ สวัสดีครับผม จานนิโน่ครับ
สวัสดีครับ กำลังสิซดก๋วยเตี๋ยวครับ
ครับผม ซดไป
ยังครับตะหนวดซิมครับหัวแต่ใส่เครื่องปรุงจักว่า
เอาเอาว่าว่าสิถามว่าแซ่บบ่
สิรสชาติแบบใดครับ แต่ว่าห่างๆใส่แล้วกะเป็นปริมาณว่าโอ้แซ่บครับแน่นอนเลย
ครับผม โอ้เบิ่งนี่เป็นตาเผ็ดแท้
บ่เผ็ดครับผมใส่พริกนิดเดียวครับ
ครับ
แต่ว่าร้านนี้โอ้รสชาติสุดยอดครับสุดยอดแซ่บมาตรฐานมาก
สุดยอด มาอีกแล้วครับผมร้านเก่าร้านเดิม
ร้านเก่าร้านเดิม
เพิ่มเติม
อ่าสุดยอดเพิ่มเติมคือหมูครับรอบนี้
เพิ่มเพิ่มเติมคือข้าวขาหมู
เอามีข้าวขาหมูนำบ่ครับ
เอาข้าวหมูหมดแล้วแม่
เอา
หมอมาหมอหนึ่งลงหันก็เจ้ามาลืมๆเลย
หมูมาให้ลองชิมหม้อนึงอ่ะ
ข้าวเบิดบ่ครับ
เขาหมด
แมนไปเอาข้าวมาใส่ก็ได้เด้น้ำจิ้มมีอยู่
มีสิบ่ได้
นี่น้ำจิ้มกับขาหมูนี่
เพราะว่ามันสิบ่นิ่มคือข้าวอยู่นี่แต่ละนี่เอาข้าวหอมมะลิ
เสียดาย
เออหมอหนึ่งแม่ลงมาว่าหันคนน่ะลืมๆเลย
หมอบ่น้อยเด้เนี่ย
ผมเอาแต่หมูบ่ได้เดะครับซั้น
ได้
ได้
เอาแต่หมูกินกับน้ำจิ้มก็ได้ครับ
ครับครับ
โอ้มื้อนี้
อะไรเราเนี่ย
มีเมนูใหม่มาข้าวขาหมู
เอา เอาอะไรเอาเกาเหลาตีมือจังไหน
หัว
เอาเอา
หรือเอาแต่
เราน้ำจิ้ม
เป็นแต่หมูก็ได้ครับ
หมูเฉย
แล้วกับน้ำจิ้ม
ครับหมูกับราดน้ำจิ้มก็ได้
เอาสิตักเอาเลยนี่
น้ำจิ้มอยู่น่ะ
เอาน้ำจิ้มอยู่หัน
เอ้า บุฟเฟต์ติครับนี่
บุฟเฟ่ต์เลย
คือดีแท้
เอาให้กินเจ้าของก็กินหมูตุ๋นมันก็มี
โอ้ โอ้หมูตุ๋นก็เบิดก็มีหมูสับ
อันนี้น้ำน้ำ
เอาแม่มีเส้นมาม่านำบ่ครับ
นี่
มันเอามาม่ามาให้
คันซั้นก็ลวกอั่นมาม่าใส่ผมก็ได้
จัดไปจัดไป
สุดยอดเลยครับ โอ้อาจารย์บูด
เพิ่มขึ้นให้เรื่อยๆได้อ
ค่ะเอาเส้นอะไรดีคะ
ครับ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ไม่มาซอยหัวควันให้มากินของ
มาถามหา
อาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
นี่ครับทีมงานเพิ่นมาแล้ว
ที่หลายแนะนำครับ
อ๋อจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอิ้นน้องไปเงินมาก่อน
อ๋อเรียกไปเงินมากินก๋วยเตี๋ยวเลยมากี่คน
อาจารย์กินข้าวมาไปครับผม
นี่แหละครับมาสิมาชิมก๋วยเตี๋ยว
โอ้เพิ่นสิมาชิมก๋วยเตี๋ยวเพิ่นว่าร้านนี้แซ่บคักเดะครับ
เอาเส้น
ต้องลองครับ
บะหมี่ครับนี่ป่ะครับครับเส้นหมี่เล็กมีเหลืองมีเหลืองครับมีเหลือง
ต้องลองครับร้านนี้
อ่ามีทุกเส้นเลยหิวเมื่อไหร่เดินมาได้เลยใช่ไหม
แม่นครับบุฟเฟต์ครับอาจารย์
รถตู้อาจารย์นั่นเองครับหน้าห้องน้ำเอาอะไร
ผมจัดไปให้มาจอดแถวนี้
โอ้ก็ดีเลย
ครับพี่ผมจัดไปให้แล้ว
ดีเลยดีเลยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมตามสบายตามสบายจอดแถวไหน
จอดในร่มครับ
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจ้า
ค่ะได้ค่ะรับเป็นนางค่ะ
เส้นหมี่ค่ะลูกชิ้นฟรีลูกค่ะ
สวัสดีครับ
ผมก็จำกัดจำนวนลูก
สวัสดีครับ มันเราสิเป็นโค้ดลับไหมพ่อเราเคยฟังน้ำร้องสิตลอด
หมายถึงจั่งใด เดี๋ยวคนรับหมายถึงจั่งใดครับ
เอาหลายคนนั้นบ่ได้หรอ
เอาอะไรก็นั่นก็ได้
เฮ้ยเพิ่มมีหลายแล้วเจ้าของ
กินกินซ้ำนี่ก็พอ
อ๋อ
เพราะสิมันสิอิ่มโพดว่าก็กิน
น้ำบ่ต้องเอาก็ได้ครับ
ว่าก็กินแจ่วฮ้อนไปแล้ว
เอานิดหนึ่งก็ได้
เราจะไปราดน้ำจิ้ม
อันนี้ใส่บ่หมูสับใส่บ่
สวัสดีครับ อ้าย
อาจารย์ไพบูลย์เราขึ้นมาเร็วเถอะแม่
ครับ โอ้ย เพิ่น เพิ่นเตรียมตัวมาเดะมา
เด้
มากินก๋วยเตี๋ยวโดยเฉพาะเดะนี่
มันไม่ได้แมน
อ๋อ อ๋อห่าวคือยัง
ตั้งใจตลอด
ศรีจันทร์กับบัวพันธุ์ไว้เมื่อคืนนี่ห่าวครับ
มันขึ้นหาวแล้ววะ
หาวอยู่แล้ว
โอ้ยจนเมีย
ขาวอยู่บ่ แม่แม่
ฮาวไม่ใช่
แม่ฟังเพลงเดียวแม่ก็กลับ
คือสุดท้ายน่ะ เพิ่นน่ะขึ้นเดิกแล้วดนตรีมันก็แผ่วแล้วเพราะว่าดนตรีเพิ่นก็เมื่อย มันก็มีความล้าแม่นบ่
ครับแม่นครับ
ตอนซ้อมเมื่อวานนี่ว้ายสุดยอดแม่นตึงคือตึงเลยบัดนี้ซุมเราก็เฮ็ดงานเมื่อยแล้วแม่นบ่ลงมามันก็มันก็เมื่อยมันก็เลยแบบบ่ค่อยสนุกปานใด
แม่แม่ว่าพ่อหา แม่ก็เลยมี
พอเนี่ยครูที่แรกบอกเลยนะ
อันนี้ครับ
พ่อครูใดมาแล้ว
พ้อคู่ใดวะเดี๋ยวผมเบิ่งก่อน
อืม
เบิ่งในสคริปต์ก่อน
นี่ โอ้ สุดยอดครับ มื้อนี้เต้นอาหารอีกบ่ครับ
เต้นเต้น
นักดนตรีก็กินก๋วยเตี๋ยวหลายโพดเลยบ่มีแฮงกิน
เอ้า
เดี๋ยวว่า
คือว่าแนวนั้นเนาะบัดนี้
ฝากรถตู้นะรถตู้
มันสองรอบเนาะ
ไพบูลย์เสียง
สองหม้อเนาะมึงก็ว่า
โอ้ อยู่คู่
เดี๋ยวว่าครูสุดท้ายเลยลูก
บ่ครับ เกือบสุดท้าย
อืม
<laughs> พูดแล้ววิเชียร ไมค์ อาร์ม มาร์ค กรรชัยไพบูลย์
มาแล้วครับทางนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
รถจอดอยู่
โอ้สาระสวัสดีจ้าไมค์พัชรี
เพิ่นมาแล้วครับ
โอ้ยไก่ก็โดนใหญ่รีบ่
เอามาจอดนี่น้อง
สงสัยอ่ะ
นี่นะจะเงินไปจอดแล้ว
เสียใหญ่เสียใหญ่
น้องไม้มากินก๋วยเตี๋ยวจ้า
โอ้ยเรื่องโทษโทษ
แซ่บคัก
ก๋วยเตี๋ยวฟรีจ้า
ขนาด ขนาดทันได้กินยังแซ่บ
อ่ากินก่อนกินก่อนกินก่อนเพื่อน
แก้มไพบูลย์ อ๋อไพบูลย์นี่หมายถึงอาจารย์นี่มั้ย
ครับเพิ่นอัน
กับน้องแก้มบ่
แก้มกับไอ้แก้มเราเป็นศิลปินอยู่นี่เราเป็นศิลปิน
โอเคโอเค
ครับ
แสดงว่า
ได้เลยจ้า
น่าจะ
ของหนูเส้นหมี่เด้อค่ะ
อ่า
ครับทุ่มไปคนละมั้ง
ไม่หลอกตรงนี้สบายดี
เราร้องเพลงคู่กันเด้
ว่ามันอยู่
นี่เลย
ว่าเป็นอย่าง
แอลลันปัด
โอ้น้ำซุปมื้อนี้มาเต็มครับ บ่มีหมด
เต็มเลยค่ะ ได้ประมาณสามร้อยถ้วย
คนเบิ่ง โอ้ ขาหมู เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เสียดายเนาะของหมด
เขามีแค่สกิปมาต่อของเดียว
เออปะ
เบิดซ้ำติ
รอหมามีอยู่นี่นะคะ
อ่าขออีกหนึ่งถ้วยนะครับของผู้จัดการ
สวัสดีครับ
เส้นอะไรคะ ค่ะค่ะค่ะ
กินก๋วยเตี๋ยว
ตอนฝากให้ไหม
ครับ ได้ครับอาจารย์ เดี๋ยวขออนุญาตปรุงก่อนครับ
พี่มาแต่โดนแล้วพี่ไปนั่งอั่นเย็บอะไรอยู่เทิงห้อง
โอ้
อันนี้บ่แม่นของบักหลาเอาน้ำขลุกขลิกใช่ไหมคะ
มื้อนี้อยู่ฮอดตีใดครับ หรือว่าเบิดยามใด อั่น เซายามนั้น
น้ำใดก็
นั่งเกลือหมดแล้วก็นั่งเมืองหมอลำต่อ
แต่รู้สึกว่าสิเบิดเร็วเร็วเดะร้านนี้ ขายดีครับ
เออสองชุดเด้นี่มื้อนี้สองชุดเด้มื้อคืนนี่สองชุด
วันเกิดวันเกิดเรา
นั่นน่ะของเราอ่ะก็
เราเรียกวันเกิดเรา
อันเล็กนะครับ
นี่จ้านี่จ้า
โอ้เนี่ย
น้ำขลุกขลิกน้ำเยอะไหมคะ
เอาเล็กเส้นครับ
เอาใส่
สั่งถือบ่
เส้นเล็ก
โอ้เส้นเล็กโอ้ยเล็กเส้นว่าท่าน
โอ้ย
ตั้งตั้งผิดก็ดี
สั่งผิดสั่งผิดสั่งผิด บ่ให้กิน เพิ่นบ่ให้กินเด้อ
ว่าหันผมตั้งเอาเล็กเส้นตอนนี้ผมตั้งเอาเส้นเล็กครับ
แม่น
อ่าพอแล้วค่ะแม่หลายแล้วค่ะ
ตักผิด
เพิ่นเฮ็ดงานเนี่ยเพิ่นสับสนได้เฮ็ดสับสนกับเพิ่นนะเพิ่นใช้
อา
ผมเนี่ยแหละครับตัวเจ้าของเดี๋ยวนี้
สมาธิเนี่ย
เพิ่นวางยาเจ้าเดะ
เออมา
ครับแห่งแห่งมีเนี่ยบัดนี้
สับมาสับสนเนี่ย
โอ้ย อาจารย์ก็ดายเนาะ
ครับ โอ้ยเอาอีกแล้วครับคุณ เปลี่ยนนี้ดีได้ไหมเนาะ
สู่นางนั้นบ่ได้นางอย่างเขาจริงขนาดเนาะ เมื่อคืนนี่ไหมมาจากอุบลน่ะ
ไผ
แหล
ว่าแบบน่ะ เมื่อคืนนี่นะนางอย่าง
แหล
เออแหลน่ะ
เป็นใดอาจารย์
แต่คือใส่บักพริกหลายแท้
เจริงจริง
กับเสียออกบ่
เออจริงว่ะแหลน่ะ
มันนะครับหนังมัน
ความสามารถเราดีเราจริง
ของอาจารย์เนาะ
ครับ
ของผมเนาะ
อันนี้ของอาจารย์ไพบูลย์ครับผม
อะไรครับ
ครับผม เอามีมาม่าพร้อมบ่ครับ
ครับ
มีครับ
พ่อพ่อ
มีทุกอย่างครับเส้นใหญ่ก็มีมาม่าก็มีก็มีก็มี
มีเบิดซุอย่างเลยครับนี่
ผมขอมาม่าได้บ่ครับท่าน
เหลือง ได้ครับเดี๋ยวสั่งหนึ่งก็ได้ครับหัวหน้าครับ
ครับขอบคุณครับ
มีเหลืองก็ได้ครับ
แม่ผมขอมาม่าเนาะแม่ ครับมาม่าหนึ่งถ้วยชามครับขอบคุณครับคุณแม่ครับ
นี่ครับ โอ้ย แซ่บหลาย
อาจารย์ตองเจ้ากินหยังเจ้า
นี่นะครับ ที่แรกผมว่าสิกินข้าวขาหมู บัดนี้
ครับ
ข้าวเพิ่นหมดผมก็เลยเอา
เจ้าคือบ่ใส่น้ำก๋วยเตี๋ยวเจ้านี่คือเป็น
หมูกับมาม่า ผมมักแบบแห้งแห้งครับ
แห้งๆติโอ๊ยบ่มีน้ำครับผม
ครับ มัน มันจั่งบ่ได้ มันร้อนมันสิซดน้ำมันสิลวกปาก
ครับ ครับ
อันนี้ของอาจารย์บ่ครับนี่อ๋อของอาจารย์ไพบูลย์ครับ
ของอาจารย์ไพบูลย์ครับ ของอาจารย์ไพบูลย์ครับผม
เดี๋ยวไปเสิร์ฟเพิ่น
เดี๋ยวไปเสิร์ฟเพิ่นจะข้าวกันครับ
ครับโอเคครับผม
เพิ่นให้ซิมก่อนบ่ฮึ
โอ้ โอ้
เอาเราคือบ่ปรุง
ผมก็งงอยู่เพิ่นว่าอั่นเพิ่นบอกว่าฝาก
ปรุงปรุงปรุง
เพิ่นว่าฝาก อั่น ฝากถ้วยอาจารย์แหน่เด้อว่าซั้นว่า
โอ้ครับครับก็เลยยืนเฝ้าบ่ไปไสเลย
ครับผมก็เลยยืนเฝ้าผมว่าคันสิ คันสิให้ผมปรุงผมก็ย้านว่า อั่น จักสิปรุงรสชาติจั่งใดให้เลาเนาะ บ่เคยปรุงให้เลาจักเทื่อ
ใส่เลยครับผมเราบ่ได้กินเองดอก
เอ้า อาจารย์คือเว้าจั่งซี้
เราบ่ได้กินเอง เราบ่ตีดอก
ผมย้านเลาท้องเสียมายุ่งอีก ขึ้นลำบ่ได้อีกมื้อแลง
<laughs>
แต่อาจารย์อยู่นำกันนั่นโดนโดนน่าสิรู้ดอกว่าเพิ่นกินจั่งใด
ครับผม
หวานหวานเค็มเค็มติ
เราเริ่มแสดงจัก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 ทุ่มครับอาจารย์ตอง
เริ่มไลฟ์ในเพจ
ผมว่า แสดงในเพจ
อยู่ในกลุ่มปิดประมาณสองทุ่มครึ่งครับ
ในเพจครับแต่เราสิไลฟ์กลุ่มเปิดก่อนเนาะ
ไลฟ์ ไลฟ์เพจ ไลฟ์เพจนี่ประมาณหกโมง ทุ่มหนึ่งนี่แหละครับแม่นบ่ครับอาจารย์เปี๊ยก
ครับ
อันนี้ครับ
แม่นบ่
อันนี้ก็
<laughs>
ถามไอ้ไอ้บรรลุเรื่องนี้ก่อน
ตีกลองอย่างเดียว
อาจารย์เปียกสวัสดีครับผม
ครับโอ้ครับผมครับไอ้สวัสดีครับ
เอาเอา ตีกลองอย่างเดียว
มีกองอย่างเดียวเลยอาจารย์ ใส่หยังใส่ไปโลดเนาะ
อัน อันนี้น้ำจิ้มข้าวขาหมูเด้อครับนี่
ที่แม่ยืมกล้องยืมกระติกก่อนนะครับเดี๋ยวเอามาให้
เอ้า เอ้า โอ้ เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งเด้อมื้อแลงคัน
อย่าปากเด้ออย่าปาก
คันอาจารย์ไพบูลย์ เกิดอาการท้องเสียนี่โทษผู้จัดการเพิ่นเลยครับนี่
จะตรวจก๋วยเตี๋ยวเลย
โทษผู้จัดการครับ
<laughs> บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
โอ้ยยังอีกรอบเดี๋ยวเปียกเลยบ่ยังเขานะครับ
เอาละครับ
เอามาแล้วบ่
ครับแม่
จะไป
ป๊าด วันเสียไปไสหลายมื้อหวัดดีครับ เอายิ้มแหน่ ยิ้มแหน่
เพื่อการเลี่ยน
ฮะ
เพื่อการเลี่ยน
เบื่อการเรียนจั่งใด เว้าจั่งซั้นบ่ได้เดะ กินข้าวไป เบื่อการเรียนจั่งใด คร้าน
กระทงก็เฮ็ดยากมื้อนั้น
โอ้ย ตั้งใจเรียนตั่วเนาะ ไปโรงเรียนแหม โอ้ย เบื่อการเรียนจั่งใดเว้าแหม กินข้าวไป กินก๋วยเตี๋ยวไป
หาเมียก็ดู
เอ้า อิหยังคือมีแว่นพร้อม เนี่ยเพิ่นคิดฮอดแหม หายไปหลายมื้อแหม บอกเพิ่นแหน่ว่าไปไสมาไปเรียน ที่จริงสิบ่ไป
ไปเฮ็ดกระไปเฮ็ดกระทง
ที่จริงสิบ่ไปแม่นบ่
ไปจ้ะ
ที่จริงว่าสิบ่ไปโรงเรียน แต่ว่าฝืนไป
แต่ว่าแต่ว่ามื้อนี้บ่อยากไปไหน
มื้อนี้วันเสาร์ บัดนี้ก็เลยเบื่อ โอ้ เอา
มื้อนี้หยุดพอดี
ก็วันเสาร์เนาะ เอาเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนครับนี่ เบิ่งเพิ่นมาแล้วนี่ เพิ่นบ่ได้หายไปไสครับเพิ่นแค่ไปเรียนแม่นบ่ ไปเรียนแต่ว่าเบื่อการเรียน เอาจั่งว่ากันเนาะ
บ่ได้ออกบ้านบ่ได้ไปเล่นนำหมู่
เอาไปโรงเรียนก็พ้อหมู่คือเก่าตั่ว เอาเอานั่นล่ะ กินข้าวก่อนเด้อ
เอิ้นหลายเทื่อก็บ่ได้ยิน
เฮ้ย เอิ้นตอนใด เอาเดี๋ยวไปกินข้าวจักคราวก่อน ขอเวลาจักสองนาที
เป็นหยังกับพี่ปรับมานี่
บ่แหล้ว
เก่งนะต้องจัดหลังยี่คนเดียว
เอาไปก่อนไปก่อนไปก่อนซั้น โอ้ย เด็กน้อย พู้นน่ะ